สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็งข้อสอบครูผู้ช่วย EP 0 กันนะคะ ข้อ 1 ค่ะ สพฐย่อมาจากอะไร ข้อ 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้อ 2 สำนักงานคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อ 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อ 4 สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ สพฐย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อนี้อาจจะง่ายไปนะคะ เราไปข้อต่อไปกันเลย ข้อ 2 บุคคลใดต่อไปนี้ไม่มีวิทยาฐานะ ข้อ 1 ข้าราชการครู ข้อ 2 ข้าราชการกลาโหม ข้อ 3 ศึกษานิเทศ ข้อ 4 ผู้บริหารสถานศึกษา เฉลยตอบข้อ 2 ค่ะ เพราะข้าราชการกลาโหมไม่มีวิทยาฐานะนะคะ ข้อ 3 การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการศึกษารูปแบบใด ข้อ 1 การศึกษาในระบบ ข้อ 2 การศึกษานอกระบบ ข้อ 3 การศึกษาตามอัธยาศัย ข้อ 4 การศึกษาในโรงเรียน เฉลยตอบข้อ 1 นะคะ เพราะการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการศึกษาในระบบค่ะ ทีมงานครูมาขอเป็นกำลังใจให้กับว่าที่คุณครูผู้ช่วยทุกท่านนะคะ ถ้าวิดีโอนี้เกิน 10 ไลค์ เราก็จะมาพบกันใน EP ต่อไปค่ะ